สวัสดีค่ะ วันนี้ เรามาเล่นของเล่นกระต่ายนะคะ อุปกรณ์ที่มีในกล่อง 1การ์ด 2ตัวกระต่าย 3ดูวิธีเล่นกันนะคะ เรามาแกะการ์ดออกกันนะคะ โดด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 แล้วถ้าใครตกรูอ่ะป้าเนี่ย ถ้าใครตกรูเนี่ย
ก็แพ้
ไหนตกรูหายไปไหน
แกะการ์ดกัน
มาแกะการ์ดกัน
โอเคเราก็แกะการ์ดเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้ก็เป็นการหมุน ไหนไอรีนลองหมุนให้ดูดิมันก็จะสลับช่องไปเรื่อยๆ ถ้าได้การ์ดนี้แล้วหมุนแล้วกระต่าย ตัวที่กำลังเดินอยู่ตกก็จะร่วงไปเลยนะครับ จั่วการ์ดนี้ก็คือเดินได้2ตาอันนี้3ตา ก็มี1ตานะครับนี่ พร้อมยัง
พร้อมแล้วค่ะ
ใครเลือกสีอะไรเนี่ยเลือกตัวดิ เลือกตัวก่อนเร็ว ตอนนี้ก็ได้สลับการ์ดไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ได้สิ
อิมเลือกสีอะไรลูก
นี่
<laughs> เด๋ยวก่อนนะ
เฮ้ยี ได้ 3ที
เดี๋ยวก่อนดิลูกทีละใบ เอาใหม่เอาใหม่
พร้อม
มาตอนนี้พ่อได้สลับการ์ดไปแล้วเดี๋ยวก่อนอิม ของหนูเป็นของอิมเป็นสีม่วงนะครับของไอรีนเป็นสีชมพู คนละใบเอาพ่อจะถือไว้ให้อิมเปิดมา อิมเปิดได้อะไรหนึ่งตาเดินมาหนึ่งตาลูก เอากระต่ายหนูเดินมา จะเล่นกันดีๆได้ไหมเนาะ <laughs> กระต่ายอิม หนึ่ง ตาไอรีน ไอรีนได้อะไรหงายมาไอรีนเดินได้สามตานะครับสามตาเดินไปสามช่อง โอเคนะครับน้องน่าจะยังเล็กเกินไปนะสำหรับ Image คอยจะปวดนะฮะก็หลักๆก็มีประมาณนี้แล้วกันแบบใครกำลังเดินอยู่นะครับเปิดการ์ดแล้วเดิน แล้วถ้าไปเจอจั่วเจอที่มันเป็นแครอทเนี่ยก็หมุนไอ้นี่ลองหมุนดิ หมุนให้ดูหน่อย นี่ก็ตกลงไปก็ต้องมาเริ่มใหม่ก็คือแพ้นะครับเหมือนใครจะเดินมาถึงสิ้นสุดเนี่ยคือชนะ นี่ เดี๋ยวเพิ่งนี้ลูก นี่คือชนะนะครับได้แครอทไปครอบครอง <laughs> โอเคนี่ก็สั่งมาจากจีนนะครับนี่เป็นกล่องของเขา
กล่องแบบขาดไปแล้วแต่
กล่องขาดลุยเลยตามภาษางานจีนนะ ลองไปซื้อกันได้นะครับที่ Shopee เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ร้านจีนไว้ให้แล้วกันนะครับในสภาพกล่อง
แม่มาดิเนี่ย
เอาไปเล่นกับครอบครัวเล่นกับเด็กๆได้นะครับแต่ต้องโตนิดหน่อยนึง นี่ตัวงานเป็นกระต่าย
และนี่ก็เป็นฉากนะคะ
<laughs>
ฉาก สำหรับคลิปนี้น้องไอรีนกับน้องเหม็ดขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย